สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ย้ำที่ประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการ ให้ทุกหน่วยงานชี้แจงสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ประเด็นสังคมด้านการศึกษารวดเร็วโปร่งใสค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการ ในการนี้ได้เน้นย้ำการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในประเด็นการศึกษาต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่สังคม พร้อมแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดโดยเน้นความรวดเร็ว ทั้งกรณีกระทำดีก็ต้องชื่นชม ส่วนใครทำผิดก็ต้องดำเนินการสอบสวนหรือลงโทษโดยเร็วเช่นกัน ซึ่งขณะนี้ในสื่อสังคมออนไลน์ มีข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการศึกษาจำนวนมาก ทั้งเรื่องจริง เรื่องที่ต้องการข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาจึงได้มอบหมายทุกหน่วยงานให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด พร้อมชี้แจงและสื่อสารประชาสัมพันธ์ ให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างทันท่วงที นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้รายงานถึงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษาพิกซ่า โดยในส่วนของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาหรือสกส.เตรียมสรุปการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการใช้พิกซ่าในทางปฏิบัติพลังของข้อมูลเพื่อการปรับปรุงการศึกษา เพื่อนำข้อเสนอไปสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่หน่วยงานทุกระดับ ให้เห็นความสำคัญของพิกซ่า พร้อมสร้างความคุ้นชินในการทำข้อสอบพิกซ่าแบบออนไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์ ส่วนสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.ได้รายงานหลักสูตรการวัดผลประเมินผลตามแนวทางพิกซ่าเพื่อส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจและสามารถนำแนวทางพิกซ่ามาปรับใช้ในชั้นเรียนซึ่งเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์แบบสะสมชั่วโมงเรียนจนครบ 7 บทเรียนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาลงทะเบียน 4,768 ราย เรียนสำเร็จแล้ว 31% เช่นเดียวกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ที่ได้รายงานว่าขณะนี้มีเด็กนักเรียนได้เข้าไปทดสอบข้อสอบตามแนวทางของพิกซ่าแล้วกว่า 60,000 คนพร้อมประสานกสทช.เพื่อช่วยดูแลโครงสร้างพื้นฐานระบบอินเทอร์เน็ตให้กับโรงเรียนขยายโอกาสในพื้นที่ห่างไกลให้มีความพร้อมสอบพิกซ่าแบบออนไลน์ด้วย ในส่วนของสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทศ.ได้รายงานถึงการเปิดระบบการทดสอบออนไลน์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้โอเน็ตโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านเว็บไซต์สำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เพียงลงทะเบียนผ่านโน้ตบุ๊กหรือสมาร์ทโฟน ก็สามารถเข้ารับการทดสอบในทุกวิชาที่สทศ.จัดสอบ เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนทดสอบได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime อีกทั้งยังสามารถทราบผลการทดสอบ พร้อมทั้งจุดเด่น และจุดที่ต้องพัฒนาในรายวิชา และสาระการเรียนรู้ทันทีหลังสอบอีกด้วย